เลยครับ
ดี
นี่ครับขี่ม้าอีกแล้ว
นั่นแหละเก่งมาก โอเคสวย
<laughs> โอเค มาเพ้นแจกันนะครับ เลือกสีก่อน6สีมาครับโอ้โหวาดมาก่อนสีส้มมาก่อน ต่อไปครับผมเอาสีแดงครับ ฟืบอุ้ยมี3เส้นนี่เหมือนอะไรนะ ส้มคืออะไร
ชื่อ
ชื่อนดลอ๋อ เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองเดี๋ยวเรา
ชั้นสอง
มาคาเฟ่
ชั้นสอง
ไปนั่งข้างบนกัน นี่มาชั้นบนครับเป็น
วางเลย
VIP เลยนะครับวันนี้นะ โอ้โหเนี่ยเห็นวิว ไปไกลนู่นเลยอ่ะ
หยิบไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราอยู่ที่ barakat Lunla Land นะครับเดี๋ยวพาดนมาทำกิจกรรมกันนะครับ ไปเราเข้าไปดูข้างในกันเลย
มาค่ะ
มาข้างใน ไปดน
นี่มันมีซุ้มมันมีป้ายบอกไว้นะ
ไปเดี๋ยวเราไปขี่ม้า
อุ้ย นี่บ้านนกเลย
ไปขี่ม้าทางนู้นครับลูกไปเดี๋ยวไปดูดิ
ซันชายโรแมน
ขี่ม้ามาทางนี้
นี่ครับเป็นบรรยากาศข้างในนะมีร้าน ขาย คาเฟ่นะครับแล้วก็มีทำกิจกรรมเยอะแยะเลย อ๋อ นี่ครับฝั่งนี้ครับ จะเป็นการขี่ม้ายิงธนู
น่ะมาอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
นะครับ ใช่ ม้านั่นแหละไปแล้วนี่
รอดนละ
ไปนู่นเท้าเหยียบนะ
แล้วก็ปีนขึ้น
ฮึบ ไปมาโอเค
โอ้
เอาเท้าขวา
เท้าขวาเหยียบ
เดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ลูกขยับตัวนั่งสบายๆ
นี่แหละครับ
นั่งให้สบาย
ขยับตัวใหม่
หาตั้งตัวตรงนะ
สบายยัง
ขยับตัวขยับก้นหนึ่งที
ขยับยังขยับก้น
แล้วก็ยืนหนึ่งที
โอเค
เก่ง
นี่ครับ
จับเชือกสูงๆแบบนี้โอเคไหมคะเวลาม้าเดินยืดหลังตรง
เขาจะขี่ม้านะครับ
ดีมาก
นี่ครับ
ดี
นี่ครับขี่ม้าอีกแล้ว
นั่นแหละเก่งมาก เยี่ยมมากค่ะ
นี่ครับ ขี่ม้ารอบที่3แล้วนี่ครับ
เยี่ยมค่ะ พาเทแล้ว
โอ้โห พอดีตัวกับม้าเลย <laughs> นี่ครับอ้อมไปนู่นนะนี่
อย่าสั่งชั่วโมงใส่คนขอร้องละมันเปื้อน
สนุกสนาน โอ้
สูงขึ้นนิดนึง โอเคสวยมากเท่มากเลย
ครับนี่ครับพี่ก็บอกเลย ยกมือสูงๆด้วย นี่ครับวนมาหนึ่งรอบ
สูงขึ้นนิดนึงโอเคสวย
<laughs> เออ <laughs>
เริ่มได้นะ เริ่มตามจังหวะ
โอเค
เท่มากเลย เออยิ้มหวานหน่อยเท่มากเลย ชุดไทยสลา
โอเคครบแล้วหนึ่งรอบ
ถูก
อ่า อ่า นั่นแหละครับ
อ่าเก่ง
โอเคเจ้าร้อยขี่ม้าครับ
ดี
โอเคนั่งโลกไปขี่ม้ามาสนุกไหม
สนุก
มันเป็นไงมันนิ่มไหม
มันนิ่ม
อันนี้มันนิ่มแล้วมัน กระดึบกระดึบกระดึบไหม มันก็ขยับตามม้าใช่ไหม
อ่า
เนี่ย
เหมือนที่นู่นไหม
ก็ดูหลังตรงขึ้นตั้งเยอะนะ
ใช่ใช่เหมือนที่นู่นไหมเหมือนที่จามจุรีไหม
เหมือน
เห็นไหม
คล้ายๆกันเลยเนาะโอเค
พอ พอขี่บ่อยๆอ่ะ
มาก็จะจับทางก็จะรู้ได้
ก็จะแบบบุคลิกภาพก็จะดีขึ้น
สนุกดีเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอื่นกันต่อครับ มาเพ้นแจกันนะครับ เลือกสีกัน6สี
สีขาวก็ได้นะลูก
สีขาว
สีขาวเนาะนี่เผื่อนี่เหมือนก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาดูกันว่าแจกันโดนเป็นอย่างไร
<laughs>
ไปครับวันนี้ได้อุปกรณ์มาแล้ว
นั่งตรงไหนดีคะ ตรงนี้เลยไหม
ตรงนี้เลย
นี่ มีแจกันกับสีเดี๋ยวรอพู่กัน
เดี๋ยวรอ
โอเคครับได้ละ เริ่มจากสีอะไรกันครับ
ส้ม
สีส้มสีที่เขาชอบที่สุด <laughs> มาครับโอ้โห วาดมาก่อนสีส้มมาก่อน ชิจิตรกรน้อย ต่อไปเขาบอกว่าสีขาวครับจะวาดอะไรนะ วึบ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  เขาบอกว่าจะวาดอะไรที่เป็นเรนโบว์ครับลองดูนะว่าจะออกเป็น อะไรกันนะโอ้ยมีเส้นสองเส้นแล้ว มีเส้นสองเส้นแล้วนี่ครับเพ้น แจกันครับเพ้นแจกันนะฝึกสมาธิ
เติมสีได้แล้วลูก
ต่อไปเขาบอกว่าเอาสีแดงครับ สีแดงนะสีแดงนะ ฟืบอุ้ยมีสามเส้นนี่เหมือนอะไรนะ มันเหมือนอะไรนะสามเส้นนี่นะ
ใส่ลุงไหมนะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะวาดเป็นรูปอะไร
สีน้ำเงิน
ลงสีน้ำเงินลงสีน้ำเงินมา
เส้นที่1 2 3 4
เส้นที่เท่าไหร่นะครับ
เส้นที่5
เส้นที่ห้ามาเส้นที่ห้ามา
ขาวครับ
มาต่อไปสีขาวใช่ไหม
สีขาวตรงนี้ก่อนเพราะมัน
เป็นฐานก้อนเมฆล่ะ
ฐานก้อนเมฆ
สรุปว่านี่คือ เรนโบว์สายรุ้ง
สายรุ้งถูกต้อง
มาต่อไปสีแดงครับ
เป็นอะไรรู้ไหม
อะไรเอ่ยเครื่องบินอ่ะแม่เดา
ไว้ข้างบนเลยเหรอ มีสายรุ้งแล้วก็ต้องมี
อ๋อ
พระจันทร์
พระอาทิตย์เปล่า
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ <laughs>
พระอาทิตย์นะ นี่คือ
พระอาทิตย์ยิ้มด้วยพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
อ๋อไหน โอ้โหเจ๋วเลยโอเคครับต่อไปครับหลังจากมีสายรุ้งมีพระอาทิตย์แล้ว
มีสายรุ้งมีพระอาทิตย์แล้วก็ต้องมีสีเขียวหน่อย
สีเขียวมา สีเขียวเขาจะเป็นทำเป็นตัวอะไรเนาะ
ว้าว
เป็นรูปอะไรหรอ
ใจ
เป็นรูปหัวใจ
โอ้หัวใจสวยแล้วเนี่ย
โอ้โห หัวใจสีเขียวครับ อันนี้ ต่อมาครับ
ทำอะไรเอ่ย
เขาลงสีน้ำเงิน มาดูกันว่า มันจะออกมาเป็นรูปอะไร
โอ
ไหนหันมาดูหน่อยดิหันมาดูหน่อย
้ โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
ตอนนี้สีม่วง รูปนดลนี่นะใช่ป่ะ ใช่ไหม
<laughs>
นดลใช่ไหม
แล้วก็ต่อไปสีส้ม
อยากสีส้มมาสีส้มมา เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมาอธิบายหน่อยมันคืออะไร อันนี้คืออะไรหรอสีส้มนี่คืออะไร
นะ
สีส้มคืออะไร
ชื่อ
ชื่อนดล
อ๋อ NADOL
อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองอ๋อขอเติมอีกนิดนึงนะครับ มันจะคิดอะไรออก อะไรนะไหนนะคืออะไรนะ
ชื่อแม่
ชื่อแม่เหรอสะกดว่าอะไร
NAN
NAN โอเค เอาแล้วอันนี้คือตัวแม่เหรอ
ใช่
<laughs> ตลกตัวแม่
ตัวอ้วน
<laughs> อ๋อ เฮ้ยเรียบร้อยไหมตอนนี้
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับแจกัน ระบายสีแจกันของน้องนดล นี่อ่ะ
เราเอากลับบ้าน
ใช่ครับ
เดี๋ยวใส่ต้นไม้เดี๋ยวใส่ดอกไม้ลง
ดอกไม้ให้แม่ใส่ดอกไม้นะ
ใส่ดอกไม้
เดี๋ยวเรา
ชั้นสอง
มาคาเฟ่ไปนั่งข้างบนกัน
ชั้นสอง ชั้นสองชั้นสองชั้นสองชั้นส็อง
อันนี้เป นคาเฟ่นะครับ
ชั้น
แล้วก็มีขายอาหารเครื่องดื่มด้วย
สองชั้น สองชั้นชั้น
มีสองชั้นนะ
ชั้นสองโหว่างเลย
ใช่ โอเค
ว่างเลย
นี่มาชั้นบนครับเป็น
ว่างเลย
VIP เลยนะครับวันนี้นะ
นั่งตรงไหนลูกเลือกเลย
ตรงไหนวิวดีนั่งเลยครับลูก
ตรงนี้ไหมนี่ดี
นี่เลยก็ได้เนี่ยแรกเลย
ดูดีเนาะ
โอ้โหเนี่ยเห็นวิว ไปไกลนู่นเลยอ่ะ
หยิบไหม
นะครับเมื่อกี้เรามาทำกิจกรรม ก็คือขี่ม้าตรงฝั่งนู้นนะครับแล้วก็จะมี
พี่ม้า
โซนกีฬานะเมื่อกี้นะมีตีบ่งตีแบดโต๊ะปิงปองนะครับแล้วก็จะมี
แล้วก็มี ยิงธนู
ยิงธนูใช่ยิงธนูด้วยนะครับแล้วก็มีเพลย์กราวของเด็กๆด้วยเนาะมีบ่อทรายมีอะไรให้เล่น
แล้วก็มี
ตอนเย็นอ่ะเขาจะมีที่นั่งให้ปิกนิกด้วยนะ
ใช่มันน่าจะวิวดีบรรยากาศดีนะเดี๋ยวดิ
ใช่แล้วก็มีที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะ
ครับแล้วก็มีกิจกรรมก็คือให้อาหารสัตว์นะครับแล้วก็มีขี่รถแบตเตอรี่ของรถเด็กรถเล็กอ่ะแล้วก็มี
ใช่
ATV ด้วยเดี๋ยวเราดูว่าณดลจะทำกิจกรรมอะไรกันดีเนาะแต่ตอนนี้เรามากินข้าวกันก่อนดีกว่าครับตอนนี้เมนูอาหารมาเสิร์ฟแล้วหนึ่งอย่างคืออะไรครับนมชมพูโอเค นมชมพู นี่
กินนะครับ
นมชมพูเย็น barakut นะ เดี๋ยวให้ณดลรีวิวครับรีวิวนมชมพูนะครับ โอ้ เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้าง
หวานชื่นใจเลยครับ
โอ้โหหอมหวานชื่นใจเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอเมนูอาหารต่อไปเดี๋ยวให้นดลมาชิมแล้วก็รีวิวอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับตอนนี้อาหารมาส่งเรียบร้อยแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างเอ้ากินกันเลยเหรอ อะไรลูก เฟรนช์ฟรายร้อนไหมระวังร้อนนะมันจะมีเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็ของป้าจะเป็นอะไรนะ ข้าวยำไก่ย่าง ของแม่เป็นอะไรครับ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่
โอ้ยน่ากินมากแล้วของอดลจะเป็นไก่ทอดไก่เทริยากินะครับไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นสลัดไออะไรนะเป็นมายองเนสนะครับเอาไปจิ้มกับเฟรนช์ฟราย
เดี๋ยวแม่แกะให้
เดี๋ยวเราจะมาแกะ ซอสก่อนนะครับ จะมีซอสมะเขือเทศ นะครับแล้วก็จะมี มายองเนสนะครับ เดี๋ยวชิมนี่ลูกอดลลองชิมนี่ นี่ครับนักชิมของเรา <laughs> จิ้มกันเลยนะจิ้มเลยเหรอเอาเฟรนช์ฟรายจิ้มดิ เดี๋ยวแม่ชิมก่อนอันนี้มายองเนส ใช่ไหมมายองเนสไหม อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันก่อนนะครับแล้วเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำกิจกรรมอื่นๆกันต่อมากินข้าวกันเลยนะแกะอะไรลูก แกะช้อนโอเคมา
มาทำอะไรกันจ๊ะ
ขี่ ATV ครับไป
ขี่ ATV ค่อยไปนะระวังตกคลอง
ไป
น้ำไหมคะเนี่ยมาลุ้นกันนะคะ
โอ้โห